ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจ ของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อย วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี จะไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี จะไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี จะไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความ ไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู
เร็วมาหาผมหน่อยสิ
เอามีอะไรครับพี่
พี่โทวันนี้นะผอเขาเชิญเราชวนประชุม
เออ
PLC ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ
PLC คืออะไร พ่อเรียกประชุมอีกแล้ว
ประชุมอีกแล้ว
โอ้โห
และตอนนี้เราไปไหนกันหมดแล้วสิ
ใช่สิน่าจะขึ้นที่ขึ้นประชุมแหละ
เอาสรุปเรื่องเราสองคน
ดีพี่ได้ทำงานเป็นระบบด้วย เหลือพี่กับผมมันยังไม่เข้า น่าจะยังไม่เข้าระบบ
แสดงว่าเราไม่เน้นย้ำซ้ำทวน
ใช่
นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวผมไปตามก่อน
เออไป
แล้วแกเดินทั้งวันด้วยป้าดวงอะ
สงสัยต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปตาม
ได้ ป้าดวงป้าดวง
ป้าดวงครับ
ป้าดวงครับ
อ่ะฮัลโหลนายกเก๋นายกเก๋เหรอส่งไอ เอารถพ่นยามาให้พี่ๆด้วยที่ ไอ ตึกอนุบาลใช่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ป้า
ฮัลโหล พี่ชาติไหลรถไถเล็กมาตัดหญ้าให้ที่โรงเรียนหน่อยนะคะตอนนี้หญ้า รกมากเลยค่ะค่ะค่ะตอนนี้เลยนะคะพี่ชาติค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ป้า อีก10 นาที
ทำไม
ผอ.เชิญครับ
ฮัลโหลค่ะก็โอ้
ป้า
บอกผอไปก่อนเลยอ่ะกบโทรมาตอนนี้อะไรนะกบอ๋อเด็กล้มหัวแตกอยู่โรงพยาบาลบอกผอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่เคลียร์เรื่องนี้ให้
เดี๋ยว
ฮัลโหลอ๋อผอโรงพยาบาลเหรอคะโอ้ตอนนี้เด็กพี่หัวแตกค่ะผอ
ฟังก็อาจารย์ลืมด้วยแหละลืมทุกวัน แล้วไปไหนกุญแจรถอยู่ที่พี่ดูที่มีอะไรมั้ง
จะพักนึง
วุ่นวายอีกแล้ว
วายเราอีกแล้ว
แล้วเราจะไปบอกผอยังไงป้าดวงไง
ตายเศร้าอีกแล้ว
ตกลงพี่บอกแล้วผมบอก
เป่ายิงชุบ
โอเค มา
อ๋ออาเป้าตาแป๊ะ ไม่ต้องเป้าแล้วน่าจะโดนทั้งคู่
โอเคเดี๋ยวจะรีบไปบอกเดี๋ยวผมไปบอกผอพี่อย่าวิ่งตามไปเอากระเป๋าไปให้ป้าดวงที่โรงพยาบาล
ครับ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปก่อน โอเคครับอย่าไปตามป้าดวงก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับวันนี้ครับงานเกษียณแล้วครับครูดวงใจ ครูครับทิ้งทวนเลยฮะ
นะคะ ทุกคนกดไลค์ให้พี่ดวงหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เราร่วมแสดงความยินดีกับพี่ดวงใจเหลืองสอาดด้วยนะคะ ในงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการในขณะนี้นะคะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ผอ.คะ เชิญขึ้นมาบนเวทีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้า
ผอ.เจี๊ยบนะคะ ผอ.เป็นรุ่น
เพราะคุณครูคือดวงใจของพวกเรา